ในเวลาเย็นเนี่ยอาดัมและภรรยาก็ซ่อนตัวนะคะพระเจ้าบอกว่าเจ้าอยู่ไหนแต่ทั้งสองคนกลัวแล้วก็หลบหน้าในหนังสือยอห์น4ข้อ18บอกว่าในความรักไม่มีความกลัวถ้าเรากลัว19แสดงว่าเราไม่รู้ว่าพระเจ้ารักเรา เราต้องอยู่ในความรักของพระเจ้าจนเราไม่มีความกลัว ถ้าเรากลัวเราอ่านพระคัมภีร์เราพูดถ้อยคำพระเจ้าเราพูดภาษาแปลกๆเราอธิษฐานความกลัวจะหายไปดิฉันรับประกันว่ามันหายไปจริงๆนะคะแล้วก็ แต่ความรักที่สมบูรณ์นั้นได้ขจัดความกลัวเสียด้วยกลัวทำให้ทุกข์ทรมาน กลัวไหมคะเวลาติดหนี้เนี่ยกลัวไหม กลัวมากความกลัวทำให้ฆ่าตัวตายอ้าวมันยังไงเนี่ย ติดหนี้ยิ่งมากกว่านั้นอีกเพราะลงไปในนรก เพราะความกลัวรู้ไหมคะว่า ตอนที่สมัยเอดฮิตนะคะฮิตคนเป็นเอดเยอะๆเนี่ย เขาไปตรวจที่ กาชาดเขาแอบตรวจเขาเรียกว่าอะไรคลินิกนิรนาม พอตรวจพอรู้ว่าเป็นเขาก็ไปฆ่าตัวตาย กลัวว่าเป็นเอด แล้วก็กลัวการเป็นเอด กลัวจน ตายดีกว่ามันยังไง นะคะ มันหนีความกลัวและนี่คือสิ่งที่มารซาตานมันพยายามทำให้กับคนปัจจุบันนะคะเรามีความกลัวจนเรา แบบบางคนก็กลัวอย่างเช่น กลัวว่าลูกจะตกลงมาพอลูกตกมาเลยโมโหมัน เป็นไหมตีซ้ำ เอ๊ยยังไงตกลงรักลูกหรือไม่รักลูก เห็นไหมคะว่าความกลัวมันทำให้คนเนี่ยทำอะไรผิดปกติไปเยอะเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าพระเจ้าบอกว่าผู้ที่มีความกลัวก็ยังมีรักที่ไม่สมบูรณ์แสดงว่าเราไม่รู้ว่าพระเจ้ารักเราแค่ไหน พระเจ้ารักเรามาก อย่างเช่นดิฉันยกตัวอย่าง คุณไอซ์หีบเหล็ก พอดิฉัน เห็นเขาเนี่ยฟังข่าวจากเขาดิฉันสงสารเขามากเลยนะ เพราะว่าพ่อของเขา ก็โดนแม่ฆ่าและแม่ก็ไปอยู่เมืองนอกแล้วก็ทิ้งเขาไว้เพราะฉะนั้นเขามีความกลัวไหมคะ เขามีความกลัวตลอดเวลาเพราะว่าตอนที่พ่อแม่เขาอยู่ด้วยกันอาจจะทะเลาะกันแล้วก็ตีกันและพ่อก็ดุมากหรือพ่อดุคนนั้นคนนี้ทำให้เขามีความกลัวเพราะฉะนั้นพอเขากลัวเนี่ยเวลาที่ เด็กผู้หญิงคนนี้เข้ามามีอะไรกับเขาแล้วเขาก็กลัวว่าถ้านอนอยู่มันจะฆ่าฉันแกลงไปนอนในหีบเหล็กเลยนะ ปิดเอาไว้ไม่ได้ตั้งใจฆ่านะทีแรกดิฉันเชื่อว่าเขาไม่ตั้งใจฆ่าแต่พอมันปิดไปแล้วเปิดมาเขาตาย แต่เขาทำเพราะเขากลัว นึกออกไหมคะเพราะงั้นเนี่ยเราต้องรู้นะคือถ้าเราเป็นพระเจ้าเนี่ยเราจะเข้าใจนะคะว่ามันอะไรอะความกลัวทำให้คนเนี่ยทำสารพัด และความกลัวเวลาที่คนติดหนี้เป็นไงคะฆ่าตัวตายไม่พอไปฆ่าลูกเมียด้วย และลูกไปคิดแทนเขาอะ มันไม่ควรเลยใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยนี่คือทางเดียวที่เราจะช่วยเขาได้ก็คือให้เขารู้จักกับพระเจ้า นะคะเพราะงั้นเนี่ยถ้าเรารู้ว่าใครเป็นอย่างนั้นเราต้องรีบเข้าไปอธิษฐานให้เขานะคะและพระเจ้าจะช่วยเขา มันมีแต่ความกลัวในโลกนี้มันสร้างความกลัวนะคะ มันทำได้ด้วยวิธีนั้นแหละ